ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ได้มาเยี่ยมเยียนอาจารย์ปู่ท่านหนึ่งในวงการซ่อมรถยนต์ของพวกเรานะครับ อาจารย์ศุภชัยหรืออาจารย์ต่อ นั่นก็คือจะซ่อมรถยนต์เกี่ยวกับยุโรปเป็นหลักเลยนะครับ เบนซ์ บี เอ็ม วอลโว่ โฟล์ค และยุโรปต่างๆ อาจารย์ต่อจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นอาจารย์ปู่ในวงการช่างของเราท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ต่อครับ
ครับสวัสดีครับผม
<coughs> แนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมช่างต่อครับ ศุภชัยเปรมกมลครับ
อยู่จังหวัดขอนแก่น
อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ ช่วยบอกตำแหน่งหน่อยครับ
อ่าบ้านศิลาโกธาครับ ถนนเส้นหนองไผ่ออกมิตรภาพครับ
ครับ มิตรภาพเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์เก้าสาม สามสองสาม หนึ่งแปดหนึ่งเก้าครับ
ครับผม โดยปกติอาจารย์ต่อจะซ่อมเกี่ยวกับรถยุโรปทั้งหมดนะครับ
โดยโดยหลักมาก่อนในซ่อมพวกโฟล์ค
อืม
บีเอ็ม เบนซ์นะครับ
ครับ
แล้วต่อมาก็แปลงมาเรื่อยก็มีญี่ปุ่นเข้ามาปะปาย
ครับ อ่า ก็หลากหลายยุคปัจจุบันเนี่ยว่ารถมันเยอะมาก
ครับครับผม แล้วก็เชฟโรเลตแล้วก็ซูบารุ
ครับ ครับผม
อะไรที่เป็นยุโรปอะไรนี้เข้ามาบ่อยๆอยู่
ครับผม อย่างเฮดมันอาจารย์ก็ปราบมาแล้ว
ครับผม
<laughs> ครับ ซึ่งเขาประเมินราคาไว้เท่าไหร่ครับตอนนั้น
สองแสนหกครับ
แสนหกอาจารย์ซ่อมไปเท่าไหร่ครับ
ผมซ่อมครั้งแรกเลยผมบอกก็แค่สามร้อยผมจะทำให้หายเลยแค่ไฟโชว์
ครับ
นะครับแต่ในกรณีอนาคตข้างหน้าไฟไม่หายเดี๋ยวผมจะจัดให้ว่ามันเป็นอะไรบ้าง
ครับ
ก็ให้เขามาวิ่งดูแล้วไฟไม่หายผมก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์เอส โอ สอง นะครับเป็นก็หมายถึงออกซิเจนเซนเซอร์ทั้งสี่ตัว
อ่า ครับ
แล้วก็มอเตอร์ฮีเตอร์
ครับ
ทุกวันนี้ก็จบไปเลยครับ
จบไปเลยก็ใช้เงินไม่กี่หมื่น
ครับผม ใช้เงินแค่เบ็ดเสร็จประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาทกับ
กับ สองแสนหก
สองแสนหก
เพราะว่าต้องเปลี่ยน catalytic นะฮะในศูนย์แล้วก็ต้อง burn ท่อ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ถึงสามร้อยโล
ครับผมเนี่ยนี่คือประสบการณ์ภาคสนาม
ครับ ครับผม
ครับ
ภาคสนามคือเราสามารถจะทำได้ครับในราคาถูก
ครับ <coughs> นี่คือโลโก้ของชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
เราจะแก้ไขเฉพาะตัวที่มีปัญหา
ใช่ครับ
นะครับ
เราเจาะจงเฉพาะตัวที่มีปัญหาและเสียจริงๆ
ครับ ครับผม
นะครับเราไม่ถอดมั่วแต่ลูกค้าก็ต้องเห็นใจนะครับเพราะว่าลูกค้ามาถึงจะเอาเลยเนี่ยมัน <laughs> ไม่ได้ครับ
อ่าไม่ได้ก็
บางว่าพวกรถพวกรถยุโรปนี่ถือว่าเป็นรถกินยากฉะนั้นการที่จะถอดอะไรเราต้องนั่งดูนานๆไม่ใช่มาถึงก็จะใส่เลยถอดโน่นปุ้งปังปังไม่มีครับอันนี้จะนั่งมองก่อน
ครับ อ่า ครับ
ศึกษาก่อน
ศึกษาแล้วก็ดูว่าจุด
ครับ
บกพร่องมันอยู่ตรงไหนเราจะแก้ไขตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ เราก็จะจะทำการ เปิดคอม service manual ขึ้นมาว่าจุดนี้ถอดยังไงทำยังไง
ครับ
ลูกค้าจะได้สบายใจไม่เสียหายต่อ
อ่า ให้ดูกระตาเลยว่าเออเนี่ยขั้นตอนการทำงานมันเป็นแบบนี้ที่เราทำกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็ แนวทางการทำงานในยุคปัจจุบันนั้นเครื่องมือนี่สำคัญที่สุด
ใช่ครับ
ก็ดูอย่างด้านหลังเนี่ย นี่ก็คือ อาจารย์ปู่ สมัยก่อนจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับต้องเรียงเครื่องมือเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วตกเย็นมาอ้าวมันพร่องตัวไหนต้องไปหา
ใช่ครับ
เพราะส่วนมากช่างรุ่นใหม่ๆหรือน้องๆที่หัดงานใหม่ๆซ่อมรถเสร็จ พอจะแถมเครื่องมือให้กับลูกค้าประจำ
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
ครับ ก็เลย มันต้องดูจะรู้ก็เมื่อในเมื่อตอนเย็น ว่า ทำรถเสร็จเรียบร้อยกุญแจอยู่ที่รถ แล้วก็ให้ลูกลูกค้าออก เลยกุญแจก็หายก็เรียกว่าแถมเครื่องมือให้ให้เจ้าของรถ
ประจำลูกค้าเอามาคืนบ่อย
ครับ ครับผม นั่นก็คือ แนวทางเราแบบคลายเครียดกันนะครับ
ครับ
อาจารย์ศุภชัยหรืออาจารย์ต่อนั้นแกคว่ำบอดในวงการรถยุโรปมานานมาก หลายยุคหลายสมัยที่ ส่งความช่วยเหลือเข้าไปในห้องรวมช่างด้วยใจในในห้องช่าง ท่านจะชี้จุดว่าซ่อมตัวไหนรุ่นนี้จุดอ่อนตรงไหนท่านจะบอกให้ล่วงหน้าเสร็จเรียบร้อยเพื่อป้องกันการผิดพลาดถ้าผิดพลาดมา ช่างจะขาดทุนทันทีเพราะเซ็นเซอร์บางวางตัวนี่เป็นหมื่นนะครับไม่ใช่ถูกๆนะ
<laughs> ไม่ถูกอะครับ
วางตัว ครับ หลายๆตัวที่เปราะบางมาก เพราะฉะนั้นเอียงนิดเดียวมันหักเลยก็มีตรงนี้
ถูกต้องเลยครับ
นะ เพราะฉะนั้นทำงานต้องรถยุโรปต้องละเอียด แล้วก็ต้องใจเย็นด้วยครับเพราะนั้น แนะนำผู้ใช้รถใช้ถนนก่อนจะมาซ่อมรถนะฮะขอให้ โทรนัดหมายล่วงหน้า เพราะบางครั้งมาถึงไม่ได้ทำเลยเพราะอาจารย์ต่อจะลงมือเองทั้งหมด เขาจะทำเอง
ส่วนใหญ่ทำเองหมดครับ
อ่าครับ
น็อตทุกตัวจะขันเองหมด
ครับ เพราะฉะนั้นต้องนัดหมายล่วงหน้าแล้วต้องมีเวลาให้อาจารย์ต่อด้วยนะครับ รับรับประกันว่าจบแน่นอนแต่ระยะเวลา อาจจะนานกว่าที่อื่น
ครับนานแน่นอนครับ
นะครับ ครับ
ถ้ารถยากนานแน่นอนแล้วถ้าเป็นมากก็นานแน่นอนเพราะว่าเราต้องการจะหาของตัวที่บกพร่องจริงๆ
ครับ อืม
ไม่ใช่ไปพอถึงบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนตัวนี้
ครับ
ยังไม่ต้องอะไรครับบางทีลูกค้ามา เอ็กซ์ วัน เจอ เอ็กซ์ วัน อีกตัวหนึ่ง
ครับ
อ๋อไม่ใช่ดิอ่า ซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี
ครับ
คือ น้ำรั่ว
อ่า
ฐานน้ำ จริงๆเราก็คิดคิดอยู่นะประหยัดให้ลูกค้าเปลี่ยนแค่ชั้นเดียวก็พอ
ครับ
แต่โดยหลักแล้วจริงๆเราเปลี่ยนชั้นเดียวไม่ได้นะฮะนี่เป็นบทเรียนผมเลย
ครับ
ผมไปเปลี่ยนให้ลูกชั้นชั้นเดียว
อืมเพื่อประหยัดให้ลูกค้า
เพื่อประหยัดให้ลูกค้าไม่อยู่ครับต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับฐานน้ำ
ไม่อยู่ ครับ ครับผม
นะครับอยู่ด้านซ้ายของเครื่อง
อืม นั่นแหละนั่นคือประสบการณ์คือต้องการประหยัด คือเรามองด้วยตาเปล่ามองไม่รู้นะครับ
คือ คือเข็ดเลยครับเรื่องการเหนียวตังของลูกค้าเนี่ย
นะ มันต้อง
มันไม่จบมันเข้าเนื้อเราหมด
ครับ ครับผม ทำแล้วขาดทุน
ทำแล้วขาดทุนถ้าลูกค้าไม่
<laughs> ครับ
happy ไม่พอทำหรือยังไม่อยากทำ ก็ลองให้ลูกค้าไปที่อื่นดู
ครับ
ไปสอบถามราคาดูแล้วก็วิธีการเขาดู
ก็ต้อง อืมแต่
ว่าเขาจะทำแบบไหน
แต่มาถึงอาจารย์ต่อนี่จบแน่นอนแต่ต้องมีเวลาให้
ถ้ามาถ้าคือถ้าเชื่อเราจบแน่นอนครับ
ครับผม ครับ แนวทางการทำงานของคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจารย์อยากแนะนำอะไรบ้างครับ
ก็คือไม่มีอะไรนะฮะคนรุ่นใหม่ก็คือหัวเร็วดี แต่ปากไวไปนิดหนึ่งตินะครับ
ครับครับ
จริงๆมองแล้วคิดอยู่นานๆดูเหมือนเหมือนว่าเราไม่อยากทำแต่จริงๆไม่ใช่เราอยากทำแต่เราจ้องดูก่อนว่าสิ่งนี้คืออะไร
อ่า ครับ ครับ
แล้วมันเสียอะไรแน่
อืม นี่
หลายๆหลายๆครั้งครับที่เห็นเม้นๆกันมาบางทีก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่ามันเป็น อะไรซึ่งบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้
ครับ
อย่างผมก็ไม่ใช่รู้หมด
ครับ
ผมก็ต้องพึ่งเด็กนะครับ
ครับ
ฉะนั้นคือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ใช้สติครับ
ต้องแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับ
นะครับ มุมมองของอาจารย์ในรวมชมรมรวมช่างด้วยใจ ปัจจุบันนี้และก่อนนั้น เป็นอย่างไรบ้างครับในความคิดเห็น
คือเดี๋ยวนี้ผมว่ามาตรฐานขึ้นนะครับก่อนนั้นผมว่ามั่ว <laughs> ผมพูดตรงๆก่อนนั้นยังว่ามั่วกันไปมั่วกันมา
ครับ ครับ
แล้วก็มีว่ามีแขวะกันก็มีเคยเคยเห็น
อืม ครับ
แต่ว่าเห็นได้ไม่นานก็หายไป
ครับ
นะครับ
นั่นก็คือ ในกลุ่มต่างๆมีหลายกลุ่มมั่งแต่ในกลุ่มรวมช่างด้วยใจทะเลาะกันไม่มีความรู้
ใช่
แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับให้ให้ยังไงอีก
ครับ แล้ว แล้วอาชีพช่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับเขาถนัด เรื่องไหน เขาจะถนัดเรื่องนั้น ส่วน ยุคปัจจุบันนั้น ต้องเรียนรู้รถยนต์รุ่นใหม่ๆตั้งแต่ไฮบริดไฟฟ้าอะไรต้องเรียนรู้ล่วงหน้านะครับในกลุ่มเราก็
ใช่
จะ หลายๆท่านหลายๆคณะกรรมการผู้คุมกฎครูฝึกสอนก็เตรียมการล่วงหน้าให้หมดนะครับ
สมัยนี้อยู่ด้วยด้วยกันเป็นกลุ่มก้อนจะดีกว่าจะดีกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้หวงครับ
ครับ ครับผม
ไม่อยากบอกไม่อยากอะไรแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับ
อืม คือยุคสมัยก่อนเนี่ยช่างจะคุยกันไม่มี
ไม่มีครับ
นะครับ มีแต่หึ่มห้ามหึ่มห้ามกันนะคือคือโบราณนะครับ
ครับ ใช่
แต่ยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วเขาแลกเปลี่ยนกัน
เขาจะ อันนี้เขาจะคุยกันนะครับอย่างในขอนแก่นนี่ส่วนใหญ่ผม
ครับ
เป็นมิตรกับทุกอู่นะครับเขาขอความช่วยเหลืออะไรนี่
อืม
เราทิ้งงานเราเลยเราไปดูเลยว่าของเขาเป็นอะไรเพราะหนึ่งบางที
ครับ
เขาก็เดือดร้อนตรงที่ว่าหนึ่งเขาไม่จบแล้วลูกค้าก็เร่งเขาอยู่
ครับ ครับ
เราก็ไปช่วยกันดูถึงจะไม่เก่งหรืออะไรก็มาดูได้มาช่วยกันบางทีเนี่ยคนเรามันอยู่คนเดียวมันตัน
ใช่ ครับ
พอมีเพื่อนไปยืนอยู่ข้างมันคิดออก
ครับ
อ่ามันก็เป็นอย่างนี้ก็มี
อืม เพราะเอามือไปจับตรงนี้
ครับ
ไอ้คนที่ตันอะไรคิดเออไอ้ตัวนี้เรายังไม่ได้ซ่อมนั่นนะ
นั่นแหละครับ
<coughs> นั่นคือแนวทางนะครับของ อาจารย์ปูอาวุโสในกลุ่มเรา ให้แนวทางไว้ว่า อยู่ร่วมกันอยู่แบบพี่แบบน้องมีความรู้เท่าไหร่เรามาแบ่งกันแลกเปลี่ยนกันแล้วอาชีพของเราเนี่ยจะเจริญรุ่งเรือง ทำงานกระชับ แล้วก็ รายได้จะเพิ่มขึ้นนะครับ การผิดพลาดมีน้อยเพราะว่าทุกคน เห็นปุ๊บเขาจะช่วยกันเต็มที่เลยอยู่ในห้องขอความช่วยเหลือเข้ามานะครับตอนนี้ห้องระเบียบใหม่
ครับ
ในห้องค่อนข้างจะสูงมากเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นสมาชิก
ครับผม
จะคอมเมนต์อะไรเข้ามา คณะกรรมการเขาเตือนต้องระวังนะครับสามครั้งเนี่ย เขาจะ ให้สมาชิกท่านนั้นที่ไม่เชื่อฟังต้องออกไปก่อน แล้วอบรมใหม่ถึงจะนำเข้ามาใหม่ตรงนั้น นั่นก็คือ ปีใหม่พัฒนาใหม่แล้วก็ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดในปัจจุบันนะอาจารย์
ครับครับผม
ครับ สุดท้ายแล้ว อาจารย์อยากจะ อวยพรให้กับรุ่นน้องผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างไรบ้างในการ ใช้ชีวิตประจำวันก็ดีการขับขี่รถยนต์ก็ดีครับ
ครับ
ในการทำช่างก็ดี
ครับ ก็คือการทำช่างนะฮะการทำช่างก็คือสนใจ ลูกค้า ลูกค้าให้ดีกว่า
ครับ
ที่เป็นอยู่นะครับ คือให้ใจลูกค้าเยอะๆ
ครับ
แต่ก็อีกแหละ ก็บางครั้งลูกค้าก็กดขี่ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราจะแก้ไขเดี๋ยวนั้นไม่ได้ เราต้องค่อยๆแก้ไขนะครับ
ครับ ครับ
แต่ส่วนการขับขี่ พวกแต่งซิ่งแต่งอะไรเนี่ย ผมว่า มันก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์แหละครับ แต่ว่า
ครับ
บางครั้งก็ควรจะไปนอกๆเมืองดีกว่า
ครับ
นะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะรบกวนชาวบ้านเขา
ใช่ครับ
แล้วสร้างมลพิษให้กับกับอากาศ
ครับ เพราะว่าที่อู่นี่คือติดเครื่องก็คือไม่ได้ไม่ได้เร่งไม่อะไรจูดจาดไม่มี
ครับ
ก็คือเร่งเฉพาะว่าจำเป็น
จำเป็นที่เราเทส
ครับที่เราเทสจำเป็น
เครื่องยนต์ตอนนั้น ครับ
จะมาบึ้นบ้านบึ้นบ้านไม่มีนอกจากว่าขับไปไกลๆ
อ่า
แล้วไปบืดอยู่ไปบื้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอยู่ด้านนอกที่ว่าถนนโล่งๆไม่มีผู้คน
ใช่ ครับ
อย่างนั้นครับ เนี่ยครับเป็นวิสัยทัศน์ของอาจารย์ปูฝากถึงสมาชิกรุ่นใหม่ก็ดีหรือรุ่นกลางๆก็ดีนะครับ แมตช์หน้าเราจะเดินทางไปที่ไหนคอยติดตามว่าเราจะนำเสนอ ผลงานที่มีประโยชน์กับผู้ใช้รถใช้ถนนและ ของวงการช่าง วันนี้เรา สองคนกับอาจารย์สุภชัยหรืออาจารย์ต่อ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แมตช์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม